ได้เห็นเลยว่าการเข้าสูตรแล้วมันจะเป็นยังไงไปครับผมว่าเข้าสูตรแล้วมันจะเป็นยังไงทุกคนดูดูนะดูนะแต่การเข้าสูตรมันจะเป็นยังไงดูเอาไว้นะครับผมหมื่นสี่การเข้าสูตรแบบนี้เราไล่ย,ยาวๆบอกให้ก่อน เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอ่าไม่ลืม่าได้อยู่กับเกมกอล์ฟนะเกมเกมเกมว่าไม่ใช่ว่าเกมใหม่สิก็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 กึ่งใหม่ๆอยู่แต่ก็ไม่ใช่ใหม่มากเพราะว่ามีเกมใหม่มาแล้วแต่ก็อดีตเกมใหม่ละกันนะผมอ่าเกมนี้ผมก็จัดสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้เล่นกันมานิดนึงแล้วนะผมเพราะว่าเกมใหม่นี้ก็แตกดีใจดีด้วยชอบเลยอะผมชอบเลยคอมโบคอมโบของมันเพราะว่า ตัวคูณมันแบบซูเปอร์สุดยอดอ่ะซูเปอร์สุดยอดเลยแล้วก็มีฟีเจอร์สตัวนะครับอ่ะตารางการใจ่ายให้ดูกันเข้าๆก่อนนะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมามาเรามาเริ่มกันก่อน,อนเลยดีกว่ามาเริ่มกันก่อนเลยว่าออกไม่ออกจงไงสุดเพราะว่าเราจะมากระสูตรด้วยไงไประเด็นเรามากระสูตรนะครับผมเราจะไปกดกันก่อนเลยว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงแล้วเป็นไงสูตรเตี่ยวเดี๋ยว,ยวจ่ายตังมาแล้วครับผมหงวดไปเลยครับ3ามคูณหกบ๊อบบ๊๊ และออกหมวและออกอีกไงแล้วพร้อมที่จะหัวอีกนะครับผมพร้อมที่จะหววอีกแล้วมันขึ้นเข้าไปแล้วครับผมแล้วพร้อมที่จะหวด2 3สสและพร้อมที่จะหัวแล้วไหมแล้วลูกกอล์ฟออกอีกแล้วพร้อมที่จะหัวอีก6ตัวนะครับผมเป็นคูณ12นะผมโบว์โบว์โบวโบโบเอาแล้วครับผมแล้วออกเป็นออกเป็นเออีกครอบและเต็มกราฟแล้วใหญ่ยาวแล้ววายออกด้วยไงประเด็นแล้วจะไหลต่อไหมไม่ไหลแลวครับโอ้โหพันเก้ามาถึงก็วันเก้าแล้วครับผม มาถือก็ผ่านก้าแล้วครับผม๊ของจริงนะครับผมไปเดีย no ๋ยวเจอบอกกระดิ่งว่ะเออแล้วเข้าต right. ัเกตเตอร์เลยไม่พูดช้าทำเพลงครับผมแล้วเข้าตัเกตเตอร์เลยไปนะครับผมวิ้งแต่คล้ายนี้พยยังไม่เข้าสูตรก็ยังเลถือว่าดีอยู่นะที่ไม่เข้าสูตรก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนเออเออ เค่ออกปะไม่ออกเออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยหวดไปหวดไปหวดไปโบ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 แล้วคู่สิบสองอีกแล้วแล้วออกอีไม่ไม่ออกครับผมเอามาอีกเว้ยแล้วคู่สิบสองเข้าไปแล้วแล้วหวดเข้าไปพอพี่จะหวดแล้วครับผมหวดเข้ามาโบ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 หูยี่สิบรู้เรื่องแล้วออกเป็นเคแล้วครับผมและนี่ไงและคู่เข้าไปยี่สิบเก้าแล้วคู่สิบแล้วออกตัวเคแล้วพอพิจารหวดอีกหนึ่งไม่หวดไม่หวด อุ้ยแค่เข้าสเกตเตอร์นะนี่แค่แค่เข้าสกเกตเตอร์นะนกกนะถือว่าแจมอยู่ครับผมเข้าสเกตเตอร์ถือว่าแจมอยู่นะครับผมเข้าสเกตเตอร์ถือว่าแจมอยู่หัวไหมอุ้ยหมวกอืหมวกมาสวยด้วยโอ้ยไม่ค่อยจ่ายแล้วอะแม่งจ่ายให้เยอะแล้วหวดไป เอลอขคูเค่เจ็ดเข้าไปมาครับผมได้เวลาเข้าสูตรแล้วครับผมให้หาตัววายแล้วผมถ้าไวายไม่ออกให้หาตัวผู้หญิงวันนี้ให้กดให้ได้นะครับผมต้องกดให้ได้เท่านั้นนะครับกดผู้หญิงตรงนี้เข้าไปนะครับผมสิบทีอย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับผมไปครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 9และ10ครับผมมาฮะผมขอขยับเบ็ดเลยนะฮะขอขยับเบ็ดเลยว่าโชว์ให้ดูกันได้เห็นเลยว่าการเข้าสูตรแล้วมันจะเป็นยังไงไปครับผมว่าเข้าสูตรแล้วมันจะเป็นยังไงทุกคนดูดูนะดูนะแต่การเข้าสูตรมันจะเป็นยังไงดูเอาไว้นะครับผมหมื่นสี่การเข้าสูตรแบบนี้เราไหลยาวๆบอกให้ก่อนการเข้าสูตรแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผม ใครอยากลองนะครับผมใต้เม้นเลยนะผมใต้คลิปเลยนะมาอีกแล้วครับผมมาพร้อมหัวอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงจะหมวกหรือจะกอ๊อฟต่ต้องหมวกก็แหละต็งหัวแต่งี้ก็ต้องหมวกก็แหละเพราะว่าพร้อมหัวแล้วพร้อมเข้าสูตรอ,อ,อ๋อเออผิดหวังแต่ได้อยู่หมื่นสองหมื่นสี่ผิดหวังแต่ได้อยู่ นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดต่อ,ตอผมและเอาไวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ดีดูดูตายนครับผม